ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภูสิงห์นะครับ กำลังมาเที่ยวหินสามวาฬครับ กำลังเดินไปข้างหน้านะครับหินหินสามวาฬนี่อยู่ข้างหน้าผมอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ นะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาป่าไม้นะครับ
แล้ววันนี้คนมาเยอะไหม
วันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
นะครับ อันนี้ก็จะมีต้นไผ่ เป็นพืชตระกูลไผ่นะครับอยู่รอบๆทางเดินเข้าไป นะฮะ นะครับ รถก็จะจอดห่างจากจุดนี้ประมาณ ประมาณเอ่อ สามร้อยเมตรนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นมาเนี่ย เราต้องเอ่อ เหมือน ใช้บริการ รถโดยสารของของทางอาสาป่าไม้เขานะครับ เขาจะเป็นผู้ชำนาญทางแล้วก็พาขับขึ้นมานะครับ ก็ต่อกรุ๊ปต่อเที่ยวก็คือห้าร้อยบาทนะฮะ ห้าร้อยบาทนี่จะมาคนเดียวก็ห้าร้อยบาท หรือสองคนก็ห้าร้อยบาทคือ หนึ่งคนขึ้นไปนะครับต่อต่อรถหนึ่งคันพูดง่ายๆ ต่อรถหนึ่งคันนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เราจะแชร์กันกับกรุ๊ปอื่นๆก็ได้สมมติว่าเรามากันสองคน กลุ่มอื่นก็มากันสองคนแล้วก็แชร์กันก็ออกกันคนละสองร้อยห้าสิบอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ขึ้นมา นี่ก็จะมีป้าย ป้ายบอกว่าวานพ่อขึ้นได้ไม่เกินห้าสิบคน นี่คำเตือน และข้อแนะนำก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่มีป้ายห้ามสูบบุหรี่นะฮะ ก็ เป็นแนว adventure นะครับ ทางที่ขึ้นมาก็ ก็ ขรุขระอยู่นะครับรถก็ คนที่ขับขึ้นมาก็ชำนาญทาง เราต้องเกาะรถไว้ตลอดนะครับระหว่างที่นั่งขึ้นมา เนี่ยครับตอนนี้เราอยู่บน น่าจะเป็นวานพ่อนะครับ ก็คือหินตัวใหญ่ นะอันนี้ก็คือเพื่อนๆผมเองนะครับสามท่านนี้มาด้วยกันนะฮะ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ เป็นไงบ้างครับคุณลินดาไกด์ลินดา
โอ้โห สนุกมากค่ะ วิวอลังการร้อยล้านดวง ตรงนี้ก็สวยอะคุณ
ครับ
คุณถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ เราต้องไปจุดไฮไลท์
ถ้าตอนเย็นกับตอนเช้ามันจะสวยกว่านี้นะ
ครับใช่มันไม่ร้อนด้วย
พระอาทิตย์ขึ้น
นี่ลองดูข้างล่างนะครับจะเห็น กระต๊อบ กระท่อม แล้วก็เป็นสวนยางพาราครับส่วนใหญ่ชาวบ้าน แถวนี้ก็จะปลูกยางพารากันนะครับ
หวาดเสียวมากเลย
ไปอีกนิดนึง
มันก็ไปไกลไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
เนี่ยที่เขาบอกว่าน่า เธอฉันจะนั่งถ่ายหน่อย ฉันไม่กล้าไปไกลแบบนี้ฉันกลัว
ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เออเอออย่าเดินไปใกล้มาก
อ๋อนี่ไง นี่ตัวกลางแล้วก็ตัวขอบ
มันสามตัวไง